Merry Christmas ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ วันนี้นะคะครูเติ้ลพามาดูต้นลำไยนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะ อายุครบ สอง ปีนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้ทำการราดสารเพิ่มแร่ธาตุในดินนะคะ และตอนนี้นะคะลำไยที่เห็นนี้นะคะ คือลำไยเพชรน้ำเอกของเรานะคะ ก็ติดผลแล้วนะคะอ่าเราราดเมื่อประมาณช่วงเดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งไม่ใช่ฤดูหนาวค่ะ สารเพิ่มแร่ธาตุในดินนะคะ สามารถ ราดที่บริเวณโคนต้นลำไยนะคะ ตอนที่ต้นลำไยอายุประมาณ สอง ปีเต็มนะคะ หรือดูจากการมีทรงพุ่มที่สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ลำไยนะคะ ออกดอกแล้วก็ติดผลแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ แล้วอีกไม่นานนะคะ เราก็จะได้ทานลำไยเพชรน้ำเอกกันนะคะ ซึ่งลำไยสายพันธุ์นี้นะคะ เนื้อเยอะเมล็ดเล็กที่สำคัญนะคะ รสชาติหวานอร่อยค่ะ และลำไยนะคะก็สามารถปลูกและก็ออกผลผลิตได้ในพื้นที่ภาคกลางนะคะ ซึ่งอากาศไม่จำเป็นต้องหนาวเย็นค่ะ เพราะว่าเราสามารถกระตุ้นให้ลำไยออกช่อดอกนะคะ โดยสารเพิ่มแร่ธาตุในดินได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการกิ่งพันธุ์นะคะลำไยเพชรน้ำเอกนะคะ ไปปลูกเพื่อรับประทานนะคะที่บ้านก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจบ้านสวนคุณครูหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง หก หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สี่ ห้า ห้า หนึ่ง ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ บ๊ายบายค่ะ